สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle แปด คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคสะดุ้ง นาคกวนเกษียณสมุทร และนาคผจญครุฑ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ธุรกิจการงานของท่านจะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นต่อสู้ ฝ่าฟันกับสิ่งเดิมที่ยังไม่สำเร็จตามคาด หรือกับสิ่งใหม่ๆค่ะ อาจเป็นการเริ่มต้นอีกครั้งกับงานเดิม อาจเป็นการทำธุรกิจใหม่ หรือเพิ่มเติมธุรกิจอื่นเข้ามา อาจเป็นการได้รับมอบหมายให้ทำงานใหม่ที่สำคัญ ได้โปรเจกต์ใหม่ ได้ลูกค้ารายใหญ่ ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง เพิ่มความรับผิดชอบ หรือมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องงาน ซึ่งท่านจะพบกับปัญหาอุปสรรคในงานให้ต้องฝ่าฟัน มีความเครียดความกดดันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ แต่งานทุกอย่างที่ท่านจะได้พบ หรือจะได้รับมอบหมายต่อจากนี้นั้น จะเป็นงานที่ทำให้ตัวของท่านต้องเหนื่อยก่อน แล้วขยับดีขึ้นในภายหลัง ท่านจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยตัวของท่านเอง ความสำเร็จรอพบท่านอยู่เบื้องหน้าแน่นอนค่ะ ขอเพียงท่านไม่ย่อท้อ ใช้สติประคับประคอง ไม่ประมาทในการตัดสินใจ หมั่นสร้างกำลังใจให้ตนเองอยู่เสมอ ให้ท่านมองความเป็นจริงของชีวิต ว่าไม่มีอะไรที่สวยหรูอยู่ตลอดเวลา ชีวิตคือการต่อสู้ดิ้นรนและฝ่าฟัน อุปสรรคปัญหามักจะมีเข้ามาเสมอไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งค่ะ ตราบเท่าที่ท่านยังมีลมหายใจอยู่ และที่ผ่านมาท่านก็ยังผ่านเรื่องต่างๆมาได้ตั้งมากมาย ดังนั้นตัวท่านเองก็ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ ตัวท่านก็เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเหมือนกัน และผู้พยากรณ์เองก็ขอเอาใจช่วย และขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะคะ ไพ่แนะนำให้ท่านหาเวลาทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟวัด ถวายหลอดไฟพร้อมชุดติดตั้ง ถวายธูปเทียนและน้ำดื่มบริสุทธิ์แก่วัด หรือสถานที่ที่ขาดแคลน เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล และเพิ่มบารมีให้กับตัวของท่านเอง และขอให้ท่านหาเวลาสวดมนต์ เจริญสมาธิ อุทิศบุญกุศลนั้นให้กับตัวของท่านเอง ให้กับเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่าน และอย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับดวงจิตทิพย์ของเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ที่ส่งผลร้ายหรือคอยขัดขวาง สร้างปัญหาอุปสรรค สร้างความไม่ราบรื่นในธุรกิจการงานของท่าน พร้อมทั้งขออโหสิกรรมกันตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาควินิจฉัย นาคคู่บารมี และนาคผจญครุฑ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า การเงินและโชคลาภของท่าน หรือความช่วยเหลือการสนับสนุนต่างๆ ท่านจะได้รับจากคนรัก จากคู่ครอง จากคู่หุ้นส่วน และจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ อีกทั้งตัวของท่านเองก็ยังมีทรัพย์สิน หรือมีเงินทองนำมาหมุน มาใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือ ถึงแม้ว่าในเดือนนี้ท่านจะมีรายจ่ายเข้ามามากด้วยก็ตาม ชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่าน มีโอกาสต้องเสียเงินเสียทอง ให้กับบริวาร ญาติสนิทมิตรสหาย หรือกับใครบางคนที่เป็นเพศตรงข้าม โดยพวกเขาเหล่านั้นจะใช้วิธีหลอกล่อ หรือลวงให้ท่านเชื่ออะไรประมาณนี้ค่ะ ขอให้ท่านระมัดระวัง รอบคอบ พิจารณาในทุกการตัดสินใจด้วยนะคะ และบางท่านมีโอกาสเกิดการผิดใจกับญาติพี่น้อง เรื่องของมรดก หรือทรัพย์สินเงินทองได้ด้วยค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคจำแลง นาคบันดาลน้ำ และนาคผจญครุฑ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบความดันโลหิต และอาการภูมิแพ้ต่างๆในร่างกาย ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับกระดูกและไขข้อ และระวังอุบัติเหตุจากของร้อนไว้ด้วยค่ะ แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบริจาคโลงศพแก่วัด หรือศพผู้ยากไร้ ทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ ถวายสังฆทานยา และหาเวลาสวดมนต์ทำสมาธิ อุทิศบุญต่างๆ ให้กับดวงจิตทิพย์ของเจ้ากรรมนายเวร ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ที่ส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพของท่าน ขอให้ท่านอโหสิกรรมกันตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป และขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัย มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคเทวี นาคกำเนิด และนาคผจญครุฑ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า คนโสด ท่านมีโอกาสพบเจอเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักเก่าที่เคยห่างหายกันไปนาน หรือพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นผู้ชักนำให้ท่านได้ทำความรู้จักกับเพศตรงข้าม ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์ ซึ่งความสัมพันธ์นั้นจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ตัวของท่านเองจะยังไม่รีบร้อน ยังอยากจะดูใจกันไปเรื่อยๆก่อน ตัวของท่านจะแอบหวงพื้นที่ความเป็นอิสระ และหวงความเป็นโสดไว้ค่อนข้างมากทีเดียว หรือบางท่านอาจจะยังไม่ยอมไว้ใจคนใหม่ที่จะเข้ามามากนัก เพราะอดีตเกี่ยวกับความรักที่ไม่สำเร็จของท่านยังฝังใจท่านอยู่ค่ะ และคนโสดชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่าน ก็มีโอกาสที่คนรักเก่าจะติดต่อเข้ามา หรือพยายามเข้ามาพูดคุยกับท่านในช่วงนี้ได้ด้วยนะคะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้แม้ว่าท่านและคนรักจะมีปัญหาครอบครัว มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีปากเสียงกันบ้าง หรืออาจจะมีพฤติกรรมเมินเฉย ห่างเหินกันไปบ้าง ก็ตามประสาลิ้นกับฟันนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วก็จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือ ทำให้ปัญหาคลี่คลาย เข้ามาประสานรอยร้าวให้กับท่านทั้งคู่ได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการจงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle แปด พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ